หกเดือนแล้วครับ
พี่จะขอสัญญา ขอให้เธอจงรับจงจำเอาไว้นะกันดา พี่พร้อมเป็นที่พัก
เจ็ดเดือนแล้วลุง
เจ็ดเดือนแล้วขอบคุณครับ อันนี้สวย เชี่ย ราวตากผ้าหรือปีกวะเนี่ย ว่าราวตากผ้าไอสัตว์ เลอเลย
เหมือนเครื่องบินเลยมันบินได้ปะครับ
เออ ก็อยากรู้ว่าบินได้ปะ คาที่ คารถ
สักครู่นะ
ผมจะจูนสูตรใหม่ สูตรเซนโตโน่ทุกคนนับให้กำลังใจในสูตรเซนโตโน่หน่อย เอาละครับ สูตรเซนโตโน่เราจูนสูตรธรรมดาไปแล้ว เชียไม่พอ เซนโตโน่แม่งเยอะเกินไอ้เหี้ย เออ รถพัง เออ รถกูสูตรเน่า ใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่เซโตโน่ ชิปหาย ชิปหาย ชิป
พี่
มีกล่องจูนปะ
จุดกล่องหนึ่งครับพี่
อ่าเจอกันเลยเบล เฮ้ยผมจะบอกผมจะ spoil เว้ยมันจะมีตีบวก ขวานเข้ามาเว้ย กับ อะไรสักอย่างนี้แหละที่เป็นอาวุธใหม่อ่ะ อ่าบวกสิบตีแล้วสลบฮะ ตีแล้วเป็น taser อะ
วาลิงเฮ้ย
ไม้เบสเนี่ยน่าตีนะบวกสิบอ่ะเนาะ ผมเห็นคนแต่เล่นแต่ไม้พูอ่ะ ไอ้เฮียแต่ว่าการจะถึงบวกสิบนี้ได้โคตรเยกเลยเฮีย เชี่ยรถแม่งโคตรเละเตี้ยคันเนี้ย
ต้องพูดพูดว่าแตกเว้ยแล้วมันจะติดต้องพูดว่าแตก
มันก็แตกอยู่ดี อะ
เขาเรียกแล้ว
เออ
ไปครับเปลี่ยนชุดแก๊งครับไปครับ
หายแล้ว ยังไม่ได้คราฟยาเลยอ่ะ
โรงพยาบาล
พี่พอเดอร์เดี๋ยวค่อยส่งได้ไหม
สองเดือนละครับพี่สาว
เฮ้ยกูผู้ชายไอสัตว์ ขอบคุณด้วยนะครับผม อยู่ไหนเนี่ย ถึงยังเนี่ย
อยู่หน้าคุกแล้วครับอยู่กับอาติกับ
ดีครับพี่สิบสองเดือนแล้ว
อ่า
ไอ้จุกครับ
มีคนจูนบ้างยังเนี่ยคันเนี้ยคันนี้จูนโหดนะเอาจริงๆอ่ะ โหดนะเนี่ย พี่ตูนเหรอก็ก็ที่ผมจูนไงของพี่ตูนอ่ะ
ครับพี่
ผมจูนมาหน่อย
คนดวงดีคนดวงดีพี่ได้กี่คันนะ
สี่สามเจ็ด
รักรักกดดีคุงรักกด
พี่พี่ได้กี่คันนะครับ
คันเดียว
ดีคุง
กูจูนไปแล้วอ่ะแต่กูจูนสูตรเซนโตโน่มันไม่ติดอ่ะ
รักกดดีคุง
เออ
อ้าว
พี่กระเป๋าอะไรครับ
จูนสูตรเซนโตโน่ไงสามเจ็ดสี่
อ้าวเรียบร้อยกล่องไปแล้วหนึ่ง
สี่สามเจ็ด
ฮะพี่ไปสูตรจูสูตรจูนเตนเซนโตโน่
สูตรเจนโจโน่
ใช่
ที่แรงๆอะนะพี่ที่พี่เคยใช้อะนะครับ
เออแต่คันนี้ใช้ไม่ได้
โอ้โห
เราไม่ติดแล้วจูนเสียด้วย ไม่เป็นไรครับลุง
มันต้องมีทดลอง
เออ
เศรษฐีอย่างเราเราอะ
เอาจริงๆก่อนจะเป็นจรวดอ่ะมันก็ต้องคานเป็นเต่ามาก่อน
ต้องกลายเป็นผู้หมวดมาก่อน
ใช่ถูก
ก่อนก่อนจะเป็นจรวดนะเป็นผู้หมวดมาก่อน
เฮ้ย ทำไงดีวะทำไงดีวะ โทรหาเพื่อนดีกว่า
สวัสดีครับลุงตู่แปดปีแล้วนะ
ฮัลโหลไอเจ คืองี้เว้ยมึง กูมีเรื่องจะมาปรึกษาว่ะ คือกูแอบชอบน้องคนหนึ่งอยู่อะมึง น่ารักดิเดี๋ยวกูส่งไอจีให้ดูเลย
ตุกไปดิไอ้ตุกมานี่ไอ้ตุกมานี่
นั่นเลยเว้ยที่กูจะปรึกษามึงว่า
เสร็จละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ค่อยแรงอ่ะ แต่ว่า แม่งเลี้ยวโคตรดีเฮีย เลี้ยวดีจัด เลี้ยวดีจัด ลองดูว่าวิ่งได้เท่าไหร่ ประมาณสองสามอะสองสี่ประมาณเนี้ย สามร้อยหรอมันก็ถึงนะไม่ถึงหรอกสามร้อยถึงถึงถึง ลงเนินนะ เนินนะถึง ผมไม่ได้จูนเอาแรงอะเดี๋ยวคันเนี้ย อันนี้แต่งเครื่องเอาไว้สัตว์ไปดูก่อน
ดีครับพี่เอส
ไหนลองเทกับตำรวจดิ จะมาปะวะตำรวจประเทศเนี้ยไอ้เหี้ยจกปูนอะ ประเทศกูตำรวจมาไปวะจกปูนอะ รู้ละ เติมน้ำมันแป๊บ
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ